สวัสดีทุกคนกันด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่กับพี่เอกแล้วก็
พี่ฝนจ้า
วันนี้เราจะไปตามล่าหาสมบัติกันนะพี่ฝนนะ
โอ้นี่เรามีดาบอะไรงั้นเหรอ
เราอยู่ในด่านที่มีชื่อว่า Chest Simulator นั่นเอง
เราเป็นนักดาบเหรอ
เราเป็นนักหาสมบัติ
ว้าว กล่องสมบัติข้างหลังเพียบเลย
ใช่แล้วเราจะต้องเอาดาบไม้นี่แหละ ตีกล่องสมบัติออกมา
ฮึบชึบฮึบชึบฮึบชึบเรียบร้อย
เฮ้ยทำไมได้ตังค์เยอะจังเลยอ่ะ
ได้ตังค์เท่าไหร่
พี่เอกได้มา89นะพี่ฝน
โอ้พี่ฝนก็ได้มาเหมือนกัน
เดี๋ยวตีอันนี้อีกอันหนึ่งนะ เฮ้ย
โอ้ทำไมตีง่ายจัง
เราช่วยกันตี2คนไง ลองอันใหญ่ดูไหม
อันใหญ่งั้นเหรอ
อันใหญ่ก็ไม่ได้ยากนะพี่ฝนแป๊บเดียวเองอะ
ฮะเออใช่จริงด้วยแฮะ
นี่อาจจะเป็นเกม simulator หรือเกมจำลองที่เราเล่นได้เร็วที่สุดก็ได้
เฮ้ยสุดยอดไปเลยตีกล่องได้เร็วชะมัดแหละ
ตอนนี้พี่เอกมีตังค์อยู่329แล้ว
โอ้พี่เอกจะไปไหนเหรอ
เขาชี้ให้มาตรงเนี้ย
โอ้มีดาบอันใหม่
เฮ้ยดาบอันนี้แค่10คอยเอง อันนี้200คอย ถ้าทางจะซื้อได้แค่200แหละนะพี่ฝนนะ
งั้นพี่เอกก็ซื้อมาก่อนได้เลย
โอ้ยเป็นพันเลย อันนั้นเสียตังค์อะ
โอ้แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้เองละมั้ง
อันนี้โอ้โห 5,500 เลยอะพี่ฝน
มาเร็วๆเข้ามาช่วยกันตีกล่อง
งั้นพี่เอกจะซื้ออันนี้ก่อนดีกว่า ราคาถูกเหมาะสม
ไหนขอดูหน้าตาหน่อย
โอ้ นี่ดาบเหล็กธรรมดาอย่างสวยเลยอะ
โอ้เหมือนดาบอัศวินในเจ้าหญิงเจ้าชายเลย
ใช่แล้ว เอ๊ะนั่นอะไรอะ นี่มันไข่นี่นะ
มีหมุนไข่สัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ
ลองหมุนนี่ได้ตัวอะไร
ได้อะไรมา
เฮ้ย พี่เอกได้มังกร
โอ้หน้าตาเหมือนจอเลย
โอ้ย ได้มังกรตัวสุดท้ายมาเลย
โอ้ทำไมโชคดีจัง
ไม่รู้พี่ฝนลงมาหมุนเร็วเข้า
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวกลับมาใหม่
อ้าวไปไหนแล้วอ่ะ
ค้าง
ทำไมยืนลอยอยู่กลาง
ค้างไงค้างตั้งนานแล้วเนี่ย
อ๋อค้างเหรอเดี๋ยวออกจากเกมแล้วค่อยเข้ามาใหม่ก็ได้พี่ฝน
อยู่ดีๆก็ค้างเฉย
งั้นเดี๋ยวพี่เอกขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะหูโห2ทีเองได้เป็นพันเลยอะ
ได้อะไรมาเหรอ
ได้เงินมาเยอะมากแสดงว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยช่วยทำให้เราได้เงินแล้วก็เพชรเยอะด้วย
อ๋อพี่ฝนยังค้างอยู่เลยเห็นนะเปล่า
เห็นงั้นเดี๋ยวพี่เอกขอไปฟาร์มตรงนู้นก่อนนะมันมีเพชรอยู่อะพี่ฝน
เดี๋ยวมาใหม่นะ
ได้เดี๋ยวรีบมาแล้วรีบฟาร์มเลยแสดงว่าเกมนี้เล่นเร็วมากแป๊บเดียวพี่เอกสามารถเปิดประตูนี้ได้แล้วนะ
เปิดประตูอะไรเหรอ
ประตูไปด่านถัดไปเดี๋ยวพี่เอกรอพี่ฝนก่อนดีกว่าระหว่างนี้ลองตีอันนี้ดูดิ นี่
ประตูไปในด่านชายหาดนี่เขาเขียนว่าบีช
บีดใช่แต่อันนี้โอ้โหตีไม่เข้าเลยแสดงว่านี่ต้องเป็นเพชรแน่นอน
เป็นเพชรอะไรอ่ะ
มันเป็นเพชรไงเราจะต้องเก็บเงินแล้วก็เพชรแยกกันเห็นป่ะ ก่อนอื่นเนี่ยตอนนี้พี่เอกมี 4,800 แล้ว เดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้ อันนี้ อันนี้
ได้อะไรมาเหรอ
อันสุดท้ายราคา 5,500 เก็บอีกนิดนึงดีกว่า เก็บอีกหน่อยนึงจะได้ดาบอันสุดท้ายแล้ว
โอ้ ดาบอะไรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวขอตีนี่นี่นี่ อ้าวได้แล้วเหรอ
ได้อะไรมา
เราตีอันเล็กๆแป๊บเดียวเราได้แล้วอ่ะพี่ฝน
ได้อะไรมา
ได้ดาบอันสุดท้ายเดี๋ยวพี่เอกซื้อก่อนนะราคา 5,500 ว้าว โอ้ย
โอ้
อย่างเท่เลยอยู่ไหนนี่
อยู่นี่ไงอยู่นี่เดี๋ยวไปซื้อดาบมามั่ง
นี่ดูดาบพี่เอก
พี่ฝนได้ดาบอันนี้มาแล้ว
เป็นดาบเรื่อยเลยนะเนี่ย
เนี่ยได้ดาบอัศวินมาเห็นเปล่า
หันมาทางนี้ดิ
อ๋อไหน
นี่ตอนนี้พี่เอกเจอนี่ด้วย 10M ฉลองครบคนถูกใจเขา10 ล้านเนี่ย
โอ้สุดยอดแล้วนี่เราจะได้เพื่อนสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาเหรอ
ใช่น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงระดับพรีเมียมพี่ฝน
อุ้ยน่ารักจัง
พี่เอกได้มังกรสีม่วง 10M โอ้โหสุดยอดไปเลยเนี่ยมังกร 10M อ่ะ
โอ้น่ารักจังนายเปิดให้ดูหน่อย
ไม่ใช่ตรงนี้เหรออ๋อนี่อีเวนต์ไม่ใช่นี่เหตุการณ์
ต้องเป็นเพศสัตว์เลี้ยง
โอเคอยู่ข้างล่างโอ้โห โอ้โห
อะไรโอ้โหอะไร
ห่างจากสัตว์เลี้ยงของพี่เอก10 เท่าอ่ะ
โอ้พี่ฝนก็ได้มาเหมือนกัน
แสดงว่าเขาตั้งใจให้เราใช้ตัวนี้แน่นอนไป เดี๋ยวลองตีดูดีกว่าว่าเราจะได้เงินเยอะขนาดไหนนะ นี่มาตรงนี้กันดีกว่า เราผ่านด่านแรกได้หรือยังอะพี่ฝน
ผ่านด่านแรกตรงนี้เท่าไหร่อ่ะ
4,500
โอ้เราผ่านได้แล้วผ่านแบบสบายสบาย
เรามีต้องห้าต้องมีต้อง180,000เนี่ยโอ้โห700,000เลย
โอ้แป๊บเดียวได้เลย
เพราะว่าสัตว์เลี้ยงตัวสีม่วงที่เราไปหมุนมาเนี่ยทำให้เรามีตังค์แป๊บเดียวจะ1 ล้านแล้วอะ
โอ้อย่างเท่เลยแป๊บเดียวแล้วได้ตังค์เลย
พี่เอกได้2.7 ล้านแล้วพี่ฝนอยู่ไหน
โอ้ทำไมได้ตังค์เร็วจังอ่ะ
พี่ฝนหมุนสัตว์เลี้ยงมายัง
หมุนได้แล้วแต่ค้างเดี๋ยวมาใหม่
โอ้นี่เอาได้มาแล้วนี่ไง
นี่ไงพี่ฝนได้มังกรแล้วก็สีม่วงมา
พี่ฝนต้องไปตีกล่องเล็กก่อนตีกล่องใหญ่แล้วตีไม่แตกอันนี้ปุ่มอัปเกรดพี่ฝนมาเร็ว
ใจเย็นๆก่อนได้ไหมเนี่ยวิ่งตามไม่ทันแล้วเนี่ย
โอ้ยโอ้โหไม่พอ 500M
อะไรเหรอ
ถ้าจะหมุนสัตว์เลี้ยง 500M โอ้โหแพงอ่ะ
หมายความว่าเราจะต้องมีเพชรเหรอ
ใช่เพชร 500M เลยนะ ตอนนี้มี 13K เอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปตีกล่องใหม่นะ
งั้นเดี๋ยวพี่เอกอัปเกรดระบบการวิ่งแล้วกันจะได้วิ่งเร็วขึ้นนิดหน่อยเอาละแล้วก็มาตีกล่องเล็กกันดีกว่าพี่ฝน แป๊บเดียวตังงอกเพียบเลยโอ
ฮึบชึบ้ได้แล้ว
3 ล้าน เฮ้ย อันนั้นอะไรอ่ะ
อันไหนเหรอ
เหมือนจะเป็นกะลามะพร้าว
แสดงว่าจะต้องหมุนตรงนั้นได้อีกแน่นอน
แค่ 10K เองเหรอ ทำไมน้อยจังอ่ะ
โอ้นี่ไงหมุนขายชายหาด
โอ้นี่แอ็กซ์ลอดสีชมพูน่ารักมากเลยเดี๋ยวขอดูก่อนอ่ะดูตรงนี้
เรืองแสงได้ไหมอ่ะ
แต่ว่าได้แค่30เองยังได้น้อยกว่าตัวนั้นของพี่เอกเลยอ่ะ
ขอดูหน่อยอ่ะ
นี่ตัวสีชมพูเดี๋ยวหมุนอีกหนึ่งโต
โอ้น่ารักจัง
ว่าได้แค่ธรรมดาฉลาม ไปด่านถัดไปกันดีกว่า นี่ตอนนี้เราเดินทะลุได้เลยนะเนี่ยจะบอกให้
มาแล้ว
เป็นไงบ้างอะ
นี่ไงพี่ฝนกำลังใช้วิทยายุติดับ
พี่เอกเจอที่ขายดาบอันใหม่แล้วพี่ฝน 400เหรอ
ซื้อได้หรือเปล่า
ซื้อนะซื้อได้แต่พี่เอกมี 20M พี่เอกจะซื้ออันไหนดีอะ
ซื้ออันใหญ่เลย
อันใหญ่เหรออันนี้ 1M
อันใหญ่เลย
อันนี้ 8M
อันใหญ่เลย
42M ไม่พอไง
ไม่พองั้นก็เอาอันนั้นก่อน
งั้นพี่เอกเอา 8M ดีกว่า
8M มาแล้วเดี๋ยวเราไปซื้ออันใหญ่กระบองใช่ปะ
ใช่ตอนนี้มี 12M ใช่ไหมเดี๋ยวลองตีดูนี่พี่เอกไปหมุนเพิ่มมาจะได้เงินเยอะๆนี่ปับปับตอนนี้มี 12M นะทุกคน
แป๊บเดียวตีได้สบาย
โอ้โห100กว่า M เลยทีเดียว
แป๊บเดียวเหรอ
แป๊บเดียวเลยดีจังเลยนะ นี่ยังไม่ทันไรเลย จะผ่านอีกแล้วเหรอเนี่ย เอาละเดี๋ยวพี่เอกจะทำการซื้อดาบอันใหม่อันต่อไปมันไม่ใช่ดาบมันเป็นเหมือนเป็นกระบองอะพี่ฝน
200กว่าซื้อได้แล้วมั้ง
ซื้อได้เหลือๆดูดิ 42 เอง
ได้มาแล้วอย่างเท่เลย
นี่เป็นกระบองอะกระบองใช้โจมตีศัตรูที่แข็งแกร่งแต่ว่าเรามาตีกล่องมาเร็วเข้า
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
ซื้ออันนี้มาเหรอ
ใช่ใช่พี่ฝนได้ดาบอันนี้มาดาบที่มีช่องตรงกลางอ่ะ
อันนี้ก็ดีนะพี่ฝน นี่โอ้มี 200-300M แล้วเราไปกันยัง
ไปไหนเหรอ
ฝั่งตรงข้ามไงแค่10เองไปเร็ว
อ๋อไปได้แล้วเหรอ
แค่ 10M เองมาเร็ว มาดิ
เดี๋ยวที่แป๊บหนึ่ง
โอ้นี่ก็ห่วงฟาร์มเงินแท้ ได้แล้ววันนี้ได้เพชรไป ปึ๊บ
นี่คือด่านอะไรอ่ะ
แคนดี้แลนด์
เฮ้ยอย่างสวยเลยอ่ะ
โอ้สีชมพูสวย
เอาละตีกล่องเร็วเข้า
ได้เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหพี่ฝนพี่เอกได้ต้อง 600M แล้วแค่แป๊บเดียวเองอะ
ทำไมได้เยอะชะมัดเหรอ
เฮ้ยตรงนี้เคมของฟรีมาเร็วมาเร็ว
รอแป๊บหนึ่ง
ไปเดินเข้าไปโอ้โห 350K
โอ้เราได้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มันน้อยกว่าที่พี่เอกตีกล่องทีนึงอีกอะ แสดงว่าเราเข้ามาเล่นถูกจังหวะเลยเขาฉลอง 10M เนี่ยโอ้โหฟุกมากนี่อะไรอะ
โอ้มีไข่อันนี้ด้วยเหรอไข่ขนมหวาน
โอ้ยอยากได้น้องคัพเค้ก
โอ้ไหนขอเปิดดูหน่อย
ว้าได้แค่เมาส์เอง
โอ้พี่เอกพี่ฝนได้น้องคัพเค้กมา
ใส่ดูดิใส่ดู
แต่เดี๋ยวก่อน
ฮะ
เปิดไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ขึ้นได้ไงอะ
ไม่รู้
โหสรุปแล้วสัตว์เลี้ยงฉลอง 10M ดีกว่าอ้าวแล้วสัตว์เลี้ยงไปไหนอะ
หายไปหมดเหรอ
หายไปได้ไงอะ
น่าจะค้างหรือเปล่าพี่ฝนน่าจะค้างหลายรอบ
พี่เอกเข้ามาข้างในแล้วพี่ฝนมาดูเลยนี่เร็ว
พี่ฝนยังไปไม่ถึงไหนเลย
นั่นตัวอะไร
ไหนอ่ะ
นี่ไง
น้ำแข็งก้อน
น้ำแข็งก้อนแต่มีอะไรอยู่ข้างในด้วยโอ้โห
น้ำแข็งก้อนจะมีอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะโหอันนี้ของแพงมากเลย 650M พี่เอกซื้ออันนี้ได้นะ 10B นี่พี่ฝนพี่เอกซื้อแล้วนี่
อ๋อพี่ฝนรู้แล้ว
นี่ค้อนทอ
ค้อนทอนใหญ่เหรอ
ค้อนทอน้ำแข็ง
พี่ฝนรู้แล้วว่าใครถูกขังอยู่ในน้ำแข็งก้อน
ใครอ่ะ
ปุ๊กปิ๊ก
ไหนปุ๊กปิ๊ก
หน้าตาเหมือนปุ๊กปิ๊กแหละ
เออจริงด้วยแฮะ ฉันไปเกี่ยวอะไรด้วยฉันก็นั่งอยู่ในเนี้ย
หน้าตาเหมือนนายเลยถูกแช่แข็ง
มันใช่ที่ไหนเราดูดีๆดิมันเป็นเขาไม่ใช่หู
มันเป็นหูต่างหาก
เฮ้ยไปพี่เอกรีบๆตีแล้วผ่านด่านนี้กันดีกว่า
นั่นไงน้ำแข็งก้อนตัวใหญ่ใช่ไหมเหรอ
รอเดี๋ยวนะปุ๊กปิ๊กกับพี่ฝนพี่เอกกำลังตีอยู่โหได้ตังค์มาเท่าไหร่แล้วเนี่ย 5B
โอ้ยทำไมได้เยอะจัง
ไม่รู้เหมือนกันอัตราการคูณเยอะแล้วก็กล่องแลขึ้นนะมั้ง เอ๊ะ ใครทำเพชรหล่นไว้อะ
ของพวกเราหรือเปล่าที่ไม่ได้เก็บเมื่อกี้นี้น่ะ
น่าจะใช่งั้นเก็บเลยแล้วกัน มา รีบๆตีกันดีกว่าเอ๊ะเดี๋ยว
มีอะไรเหรอ
พี่เอกเห็นไข่อยู่ตรงนั้นเป็นไข่น้ำแข็งอะพี่ฝน
ไหนอ่ะ
นั่นไงทางขวามือบนนะ
อ๋อก็ไปเปิดได้เลยหรือเปล่า
ขอหมุนหน่อยดิ กระลุกกุกกรีก
โอ้ได้อะไรมา
เยติอ๋อรู้แล้วตัวที่อยู่ตรงกลางน้ำแข็งนั่นคือเยติแช่แข็งนั่นเอง
โอ้ทำไมพี่เอกได้ของดีจังอ่ะ
แต่ว่าก็ยังสู้ตัวที่แบบฉลอง 10M เขาไม่ได้เลยอะ
โอ้แสดงว่าคนที่ได้มาก่อนหน้านี้เขาคงดีใจมากแน่นอนเลยได้ตัวใหม่
ใช่แล้วเพราะว่าคนที่เล่นก่อนหน้าเราก็จะต้องฟาร์มได้ช้ากว่าเราเยอะแน่นอน เอาละแต่ตอนนี้เขาคงฟาร์มไปถึงไหนแล้วเรารีบตามพวกเขาไปกันดีกว่า ตอนนี้เพกอยากเก็บ 10B แล้วก็ไปซื้ออันเนี้ยอันสุดท้ายอ่ะ
ซื้ออะไรเหรอ
นั่นไงนั่นไงใกล้ๆขวานอันสุดท้ายอ่ะเป็นมีดน้ำแข็งสวยๆอ่ะ
อ๋อเป็นดาบน้ำแข็งเหรอ
ใช่อีกแค่ทีเดียวเองมาพี่ฝนได้ยังอ่ะ
ยังไม่ได้เลย
นี่หมุนอะไรเนี่ย เฮ้ย
หมุนอะไรเหรอ
โอ้ยโอ้โหได้ 7,000 เองอ่ะ
อ๋อมีหมุนกองล้อแห่งโชคชะตาเหรอ
ใช่แล้วนึกว่าจะได้เป็น M สักหน่อยนี่ซื้อได้แล้วซื้อได้แล้ว นี่ไง ดาบน้ำแข็ง
โอ้ ได้มาแล้วเหรอ
เป็นดาบน้ำแข็งสายฟ้าพี่ฝนมาดูนี่ดิ
ไหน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 
นี่ <laughs> ดาบน้ำแข็งแต่เป็นสายฟ้าทุกคน มาเราฟาร์มกันต่อดีกว่ากล่องใหญ่ที่ตีไม่ได้แน่เลย ตีไม่เข้าอ่ะ
อันนี้กล่องใหญ่เกินไป
ตีแทบไม่เข้าเลยเอ้นั่นมีหมุนไข่สัตว์เลี้ยงอยู่ด้วยนะ โอ้ด่านลาวา
อันนี้เป็นหมุนไข่ลาวา
พี่เอกได้สกอร์เปียนเป็นแมงป่องมาพี่ฝน
โอ้ยอย่างเท่เลยอ่ะ
แต่ก็ยังสู้ตัวที่มีอยู่ไม่ได้อยู่ดี
อ๋อพี่ฝนคิดว่าไม่ต้องหมุนแล้วล่ะมั้ง
มันน่าจะไม่ต้องหมุนแล้วเดี๋ยวไปหมุนข้างหน้าเอานี่พี่เอกผ่านได้แล้วนะ
เอาจะไปแล้วเหรอพี่ฝนยังไปไม่ถึงไหนเลย
เอาพี่ฝนยังไม่ถึงงั้นเดี๋ยวพี่เอกหมุนไข่รอตรงนี้ไปก่อนนี่ปื๊ด กระดุกกุกกริก
โอ้อันนี้เหมือนอยู่ในป่าเลย
พี่เอกได้กบมาอันนี้เป็น jungle โอ้กบก็ยังสู้ไม่ไหวโอ้โห โอ้โหแค่มีดอันแรกก็ 25B เข้าไปแล้วพี่ฝน
โอ้อันนี้สวยจังเลยเหมือนดอกไม้อ่ะ
อันนี้ต้องเป็นขวานทออันใหม่ล่าสุดแน่เลยนะโอ้สนุกมากเลยนะเนี่ย เราเล่นแป๊บเดียวมาได้อย่างเร็วเลยยังเหลืออีกค่อนข้างหลายด่านเหมือนกันนะ แต่ก็ถือว่าสนุกสุดๆไปเลยนะเนี่ยพี่ฝน พี่เอกชอบเกมฟาร์มมากเลยนะจะบอกให้
โอ้เราผ่านมาหลายด่านได้แบบสบายๆเลยอะทุกคน
ใช่ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ
วันนี้พวกเราทั้งสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุย
บุยบุย นี่นี่นี่